ว่าก็เดินก็ยินดีกับบาสกับเฟรมด้วยนะฮะ
ครับอือฮึ
โอ้โหนี่ ผมว่าไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับ
ล้มมือหนึ่งของโลกได้ฮะ
เออ
อืมใช่ไหม
ใช่
เป็นไงคุณเดินได้ดูเกมยังไงบ้างหรือเปล่าฮะ
หืม
ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกก็งงเหมือนกันเอ๊ะบาสกับปอปอจับคู่กันก็ดีๆนะแชมป์ ได้แชมป์มาหลายรายการครับ แล้วก็ไปโอลิมปิกเกมก็หลายสมัยเนาะ
ครับ
แต่ทำไมถึงเปลี่ยนคู่เนาะเข้าใจแล้วนะ
อืม อ่าฮะ
ได้คือเรื่องของความสดด้วยเนาะ
ครับ
ของเฟรมด้วยนะฮะ
ใช่
ครับผม
อืมอืม
แชมป์ร่วมกันใน รายการที่3แล้วนะ
ครับ
ครับ
อือฮึ
สุดยอดนะ
อ่า
รายการที่ Malaysia Open นะครับ
ครับ ใช่ก็ลงแข่งมาทั้งหมดประมาณ6รายการเองมั้ง
เหรอ
ได้แชมป์ไป3รายการแล้วนะครับสำหรับเตชะพลโพลานุเคราะห์นะครับจับคู่กับสุพิศราเพียวสัมพรานนะเมื่อวานนี้ก็ชนะคู่มือหนึ่งของรายการจากจีนนะครับเฟิงหยานเจ๋อกับหวงตงปิงก็ชนะไป2-1เกม21-13นะครับ19-21แล้วก็21-18นะครับ
โอ้ก็สุดยอดนะ บาสกับ เฟรมนะฮะ
ครับ
ก็แบบนี้น่าจะเข้าแล้วมั้งเข้าถึงอันดับ รออันดับ30ของโลกไหมคุณดอสแบบนี้
ครับใช่
มีสิทธิ์ไหม
ก็เดี๋ยวเห็นว่ากำลังจะเข้าอ่ะ
อืม
กำลังจะไต่ชาร์จขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะ
ครับผม
สำหรับคู่บาสกับเฟรมนะครับ
ใช่ฮะ
เพราะว่าร้อนแรงจริงๆ
สุดยอดนะ